พระเจ้าต้องการให้คุณตระหนักถึงความเต็มล้นภายในคุณ เพราะแผ่นดินของพระองค์อยู่ภายในคุณ
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ แปด มิถุนายน มองเห็นความเหลือล้นภายในคุณ ลูกาบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบเอ็ด เพราะนี่แน่แผ่นดินของพระเจ้านั้นอยู่ท่ามกลางพวกท่าน
ตอนที่คุณเป็นเด็ก คุณเคยถูกดุเวลาที่กินอาหารไม่หมดจาน หรือเปิดไฟ เปิดพัดลมทิ้งไว้เวลาที่ออกไปจากห้องไหม คุณมักถูกเตือนและตอกย้ำอยู่เรื่อยๆว่า มีคนยากจนหิวโหยอีกมากมายในโลกนี้ ค่าไฟก็แพง และเงินทองมันหายาก ไม่ใช่ร่วงมาจากท้องฟ้า และตอนนี้คุณก็พูดกับลูกๆของคุณเหมือนกัน กับที่คุณเคยได้ยินมาหรือเปล่าพวกเราตามธรรมชาติจะนึกถึงความขาดแคลนอยู่เสมอ แต่สำหรับพระเยซู พระองค์ไม่ทรงคิดแบบนี้ แม้ท่ามกลางความขาดแคลน พระองค์ทรงนึกถึงแต่ความอุดมสมบูรณ์ล้นเหลือตลอดเวลา จำเรื่องขนมปังชิ้นเล็กๆห้าชิ้น และปลาสองตัวของเด็กชายคนนั้นได้ไหม พระเยซูทรงทำอย่างไรเมื่อได้รับอาหารจำนวนน้อยนิดมาอยู่ในมือของพระองค์พระองค์ตรัสว่าพวกเขาคาดหวังว่าเราจะทำอะไรได้กับอาหารเล็กน้อยแค่นี้ไหม ไม่เลย สายตาของพระเยซูไม่ได้จับจ้องที่สิ่งของตามธรรมชาติที่ตามองเห็น หรือความมีไม่พอ แต่สายตาของพระองค์จับจ้องอยู่ที่แผ่นดินของพระเจ้า ที่ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ล้นเหลือตลอดเวลา เพราะอย่างนี้อาหารกลางวันแค่เล็กน้อยจากเด็กชายที่อยู่ในมือของพระองค์จึงเพิ่มทวีคูณและแจกให้กับคนถึง ห้าพัน คน และนับแค่จำนวนผู้ชายเท่านั้น ไม่ได้นับเด็กและสตรี พวกเขาได้กินจนอิ่ม และเหลืออีก สิบสอง กระบุงเต็ม ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ หก ข้อ หนึ่งถึงสิบสาม พระเจ้าไม่อยากให้คุณตระหนักถึงแต่ความขาดแคลนในสถานการณ์ตามธรรมชาติของคุณ พระองค์ไม่ต้องการให้คุณมีชีวิตขึ้นอยู่กับว่าคุณหารายได้ได้มากเท่าไหร่ หรือมีเงินฝากในธนาคารเท่าไหร่ นี่ไม่ใช่การที่กำลังบอกให้คุณไปใช้เงินเกินตัวอย่างขาดสติปัญญา แต่กำลังบอกว่าพระเจ้าต้องการให้คุณรับรู้ และตระหนักถึงทรัพยากรที่มากเต็มล้นในแผ่นดินของพระองค์ แล้วแผ่นดินของพระเจ้าหมายความว่าอย่างไร เมื่อคุณต้อนรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณเวลานั้นเอง แผ่นดินของพระเจ้าก็อยู่ภายในคุณแล้ว พระเยซูตรัสว่าแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ภายในท่าน แผ่นดินของพระเจ้าในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงสถานที่ แต่แผ่นดินของพระเจ้านี้อยู่ภายในคุณ และเป็นที่ที่ทรัพยากรทุกสิ่งอย่างเต็มล้นเหลือ ถ้าคุณอยากมีประสบการณ์กับความอุดมสมบูรณ์ล้นเหลือในชีวิตคุณ ให้ตระหนักถึงความเต็มล้นที่อยู่ภายในคุณก่อน จากนั้นสิ่งที่อยู่ภายในคุณจะปรากฏออกมาเป็นความจริงภายนอก พระเจ้าไม่ทรงต้องการให้คุณตระหนักถึงแต่ความขาดแคลนที่คุณกำลังมองเห็นภายนอก พระองค์ต้องการให้คุณตระหนักถึงความเต็มล้นภายในคุณ เพราะแผ่นดินของพระองค์อยู่ภายในคุณ
แผ่นดินของพระเจ้าซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ล้นเหลือตลอดเวลาอยู่ภายในคุณแล้ว
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้าลูกขอโมทนาพระคุณของพระองค์ในทุกสิ่งที่ลูกมีในตอนนี้ลูกเชื่อพระเจ้าในอาณาจักรพระเจ้าเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ล้นเหลือขอให้ลูกมีประสบการณ์เช่นนั้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน